สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดีใจกับทีมวอลเลย์บอลชายไทยกันบ้าง เราได้แชมป์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะแชมป์เอเชีย ลองไปฟังกันดีกว่าว่าสื่อต่างๆ เขาพูดถึงทีมชาติไทยว่ายังไงบ้าง แล้วก็มีแถมท้ายคลิปช็อตที่ผู้บรรยายอินโดเขาแบบขำกับอนุรักษ์พันรำผู้เล่นของทีมชาติไทยนะแบบน่ารักน่ารักเลย เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดีกว่าค่ะ เปิดมาที่สื่อของเกาหลีก่อนโดย Sports News Never นะคะเขาก็พูดว่าโค้ชปาร์คกีวอนพาทีมชาติไทยชนะบาห์เรนได้อย่างเหลือเชื่อใน AVC Challenge Cup โดยข่าวเขาก็บอกว่าโค้ชมาคุมทีมชาติไทยแค่ 3 เดือน แต่พาทีมชาติไทยไปถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ แม้ว่าจะเริ่มการแข่งขันด้วยการแพ้เกาหลี 0-3 เซต แต่หลังจากนั้นก็กลับมาได้ชนะรัวๆ จนกระทั่งคว้าชัยชนะเหนือบาห์เรนในรอบชิงชนะเลิศในที่สุด ซึ่งเขาก็มีสัมภาษณ์โค้ชปาร์คกีวอนไว้ด้วยนะ ซึ่งโค้ชเขาก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า จริงๆ เขาไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าจะชนะตั้งแต่แรกเลยนะ คือเขาให้ทีมชาติไทยเนี่ยมาฝึกฝนมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แต่ว่าผู้เล่นก็ได้รับความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เริ่มได้ชัยชนะในรอบรองชนะเลิศ และเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเรามาสนุกในรอบชิงชนะเลิศกันเถอะ ก็คือเล่นด้วยความ relax เนอะและเขาก็ปิดท้ายด้วยการขอบคุณผู้เล่นไทยในวันนี้นะคะ ต่อมาก็เป็นสื่อของเวียดนามบ้างนะคะ เขาก็พาดหัวข่าวว่าวอลเลย์บอลชายไทยคว้าแชมป์ AVC Challenge Cup 2023 คว้าตั๋วลุย FIVB Challenger Cup ไปได้ และในเนื้อข่าวเขาก็พูดว่าด้วยชัยชนะที่ไทยมีเหนือบาห์เรนทำให้ทีมวอลเลย์บอลชายไทยเนี่ยคว้าสิทธิ์ได้ไปแข่งในสนามระดับโลกแล้ว และเขาก็พูดถึงทีมชาติไทยว่าทีมชาติไทยมีพัฒนาการที่โดดเด่นมากเลยในทัวร์นาเมนต์นี้ แล้วก็ยังสามารถเอาชนะอินโดนีเซียซึ่งเป็นแชมป์ซีเกมครั้งล่าสุดได้ซะด้วย ส่วนคู่แข่งของไทยก็คือบาห์เรนเนาะที่แบบเซอร์ไพรส์เอาชนะเกาหลีตัวเต็งอันดับ1ไปได้ แต่ว่าอันดับโลกของบาห์เรนก็อยู่แค่อันดับ 74 เท่านั้นเองก็คือยังต่ำกว่าทีมชาติไทยที่อยู่อันดับ 60 นะตอนนี้เนาะบาห์เรนเล่นได้ดีกับเกาหลีใต้ แต่ว่าพวกเขาไม่สามารถรักษาผลงานที่ยอดเยี่ยมในการพบกับทีมชาติไทยได้ ซึ่งในข่าวก็เขียนว่าทีมชาติไทยเหนือกว่าคู่ต่อสู้อย่างสิ้นเชิงเลยนะ นี่สื่อเวียดนามเขียนนะเนี่ยเขียนชมไทยเขาบอกว่าเหนือกว่าทั้งการรับเสิร์ฟไปจนถึงการป้องกัน แล้วก็ตัวตีตัวตึงอย่างอนุรักษ์พันรำแล้วก็อนุชพรหมจันทร์เนี่ยก็คือยังฉายแววต่อเนื่องช่วยให้ทีมชาติไทยเอาชนะบาห์เรนได้อย่างง่ายดายนี่สื่อเวียดนามเขียนถึงไทยนะเนี่ย และสุดท้ายไทยก็ชนะไป 3-0 เซต แล้วก็ปลายเดือนนี้เราก็จะได้ไปแข่งที่ FIVB Challenger Cup และเขาก็ตบท้ายว่านี่เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของทีมวอลเลย์บอลชายไทยเลย และอีกข่าวหนึ่งจากสื่อเวียดนามเช่นกัน เขาก็พาดหัวข่าวว่าประเทศไทยชนะ AVC Challenge Cup อย่างเหลือเชื่อ เป็นตัวแทนหนึ่งเดียวของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันระดับโลก ซึ่งในเนื้อข่าวเขาก็เขียนประมาณว่าทีมชาติไทยคว้าแชมป์เนี้ยเป็นครั้งแรก โดยในการเปิดทัวร์นาเมนต์เนี่ยทีมไทยเล่นได้อย่างธรรมดามากๆเลย ก็คือเปิดด้วยการแพ้เกาหลี แต่ว่าหลังจากนั้นเมื่อรอบลึกลงไปเรื่อยๆ พวกเขาก็เริ่มเล่นได้แน่นอนขึ้น แล้วก็ล้มอินโดนีเซีย ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีเหรียญทองซีเกม3สมัยติดต่อกันเป็นประกันเลยนะ ทีมไทยก็ยังชนะไปได้ 3-2 เซตอีก และในรอบรองชนะเลิศ ทีมไทยแม้จะโดนเวียดนามนำอยู่ 1-0 เซต แต่ไทยก็กลับมาพลิกชนะได้ด้วยสกอร์ 3-1 เซต และนัดสุดท้าย ลูกทีมของปาร์คกีวอนก็เอาชนะบาเรนไปอย่างง่ายดาย 3-0 เซตเลย ซึ่งอย่าลืมนะว่าบาเรนชนะเกาหลี 3-0 แล้วเกาหลีก็ชนะพวกเขา 3-0 เช่นกัน แต่เขาก็เอาชัยชนะมาจนได้ นอกจากจะเป็นแชมป์ที่เหลือเชื่อแล้ว ทีมชาติไทยยังคว้ารางวัลบุคคลได้อีก โดยอนุรักษ์พันรำได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมหรือ MVP นะ โดยที่มีความสูงแค่1เมตร83 เท่านั้นเอง ซึ่งเขามีสไตล์การเล่นที่ครอบคลุมทุก skill มากเลย ไม่ว่าจะเป็นการรับเสิร์ฟ การบล็อกหน้าเน็ต รวมไปถึงการโจมตีด้วย ซึ่งเขาเป็นผู้เล่นที่น่าประทับใจอย่างมากเลย และตอนนี้เขากำลังเล่นให้ทีมนครราชสีมาอยู่ โดยที่เพื่อนร่วมทีมของเขาก็คือกฤษดานินสวัยก็ได้ตำแหน่งผู้เล่นบอลกลางยอดเยี่ยมเช่นกันร่วมกับคิมมินแจของเกาหลีใต้ มาฟากสื่อของอินโดนีเซียบ้าง เขาก็พาดหัวข่าวเรียบๆง่ายๆเนอะเขาก็บอกว่าทีมชาติไทยชนะได้แชมป์ AVC Challenge Cup ส่วนอินโดนีเซียจบอันดับที่ 6 ซึ่งเขาก็บอกว่าทีมชาติไทยประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์แต่ว่าอินโดนีเซียยังต้องแก้ไขอยู่อีกเยอะ เพราะว่าจบอันดับที่ 6 ซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายในรอบ Quarter Finals เลยนะ แล้วเขาก็บอกว่าการเล่นอย่างเฉียบขาดของอนุรักษ์พันรำใน 2 เซตแรกเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ทีมชาติไทยคว้าชัยชนะในเกมนี้ได้ ก็ทุกสื่อก็พูดถึงอนุรักษ์ของเราเนาะ MVP ในทัวร์นาเมนต์นี้ แอดก็เลยขอเอาบางช็อตมาแปลให้ฟังเนอะเป็นผู้บรรยายอินโดเขาพูดถึงอนุรักษ์ว่ายังไงบ้างนะ ในจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่อนุรักษ์ได้เสิร์ฟแล้วก็บาเลนเหมือนรับบอลแรกไม่ดีทำให้บอล2เล่นไม่ได้แล้วก็หลุดออกไป ผู้บรรยายเขาก็พูดเป็นภาษาอินโดเนอะแอดก็ขอแปลคร่าวๆแล้วกันนะเขาก็พูดว่าบาเรนไม่สามารถสร้างแรงกดดันในการเสิร์ฟให้กับทีมชาติไทยได้เลย ซึ่งมันต่างกันมากเลยในขณะที่ทีมชาติไทยสร้างความแตกต่างได้อย่างมากมายในการเสิร์ฟ อินโดนีเซียก็ถูกเล่นงานจากลูกเสิร์ฟของทีมชาติไทยมาแล้ว คุณภาพในการเสิร์ฟลูกแบบ floating serve ของอนุรักษ์เนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยนะ จริงๆ เวียดนามก็น่าจะได้เห็นการเสิร์ฟแบบนี้อยู่แล้วคือ floating ของอนุรักษ์ แต่ก็ยังเอาไม่อยู่เลย แก้ไม่ได้แล้วก็แพ้ไปในที่สุด ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่อนุรักษ์กระโดดตบทำคะแนนได้อย่างสวยงามเลย ผู้บรรยายอินโดเขาก็พูดว่า ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญเลย คือมันท้ายเซตแล้วนะ แล้วคะแนนก็ขึ้นเลข 20 แล้ว เขาก็บอกว่าอนุรักษ์เนี่ยเหมือนเป็นคนกระตุ้นอารมณ์ให้เพื่อนๆมีอารมณ์ร่วมเลย คือเขาร่าเริงสนุกสนานอยู่เสมอเมื่ออยู่ในสนาม แล้วในแง่ของทักษะเนี่ยเขาก็เป็นผู้เล่นที่ทำได้รอบด้านมากเลย ทั้งการเสิร์ฟที่น่ากลัว แล้วก็มีการบล็อกที่ทำได้ดี แล้วเมื่อกี้ก็ลูกตบเนาะ ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่ทีมชาติไทยช่วยกันเล่นดีมาก บาเรนตบบอลลอยเหมือนจะออกสนามไปแล้ว แต่ทีมชาติไทยก็ขุดกลับมาได้อย่างเหลือเชื่อ ฟรีบอลกลับไปให้บาเรนได้ตบอีกครั้ง แต่คราวนี้อนุรักษ์บล็อกได้ ผู้บรรยายเขาก็ตื่นเต้นว่า monster block จากอนุรักษ์เลยนะ และจริงๆมันเป็นบอลสองที่ไม่ดีแล้วนะ ที่ทีมชาติไทยต้องวิ่งไปเอาจนถึงเกือบอัฒจันทร์อย่างนั้นน่ะ แต่ว่าไทยก็บล็อกไว้ได้ และอนุรักษ์เธอก็วิ่งแบบดีใจนะไปรอบๆ เขาก็บอกว่าเหมือนเป็นการดีใจแบบเคารพแฟนๆชาวไทยที่มาเชียร์ถึงในสนามเลยนะและลูกนี้แอดชอบมาก เป็นลูกที่นภาเดชตกไปแล้วบาเลนไม่สามารถเอาบอลกลับมาเล่นได้ เด้งกลับมาฝั่งไทยแต่ออกไปแล้วดูท่าดีใจอนุรักษ์นะคะ ขนาดผู้บรรยายยังหัวเราะเลยลองฟังดู
Dilepas. <laughs>
ผู้บรรยายเขาก็พูดประมาณว่าอนุรักษ์เหมือนจะกระโดดเนอะแต่ว่าสุดท้ายก็ตัดสินใจไม่โดดรับแล้วก็ปล่อยออก เขาดูเหมือนแบบว่าเคร่งเครียดนะในตอนแรกพอบอลออกปุ๊บเขาก็ดูโล่งใจเลย แล้วก็ใช้วิธีการดีใจแบบเนี้ยเพื่อคลายความเครียดของเขา แล้วเขาก็บอกว่าการแสดงออกของอนุรักษ์เนี่ยไม่ได้แค่เป็นการสร้างอารมณ์ร่วมให้กับผู้เล่นด้วยกันนะ แต่ยังทำให้ผู้ชมมีอารมณ์ร่วมด้วย ซึ่งก็ผู้บรรยายนั่นแหละแอดก็ด้วยอีกคนหนึ่งคือสนุกไปกับเขาด้วยเนาะแล้วเขาก็บอกว่าอนุรักษ์นี่เหมือนเป็นไอดอลหน้าใหม่ตัวจริงเลยนะ แอดคิดว่าท่านี้คงจะถูกเอาไปทำเป็นมีมอีกเยอะเลย <laughs> แล้วเขาก็พูดว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวอินโดนีเซียน่าจะรอที่จะเจออนุรักษ์แน่เลยอะเอ๊ะเขาพูดอย่างนี้มีความในอะไรหรือเปล่า หรืออนุรักษ์จะได้ไปเล่นที่อินโดก็ไม่รู้เนาะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่แปลมาให้ฟังพอหอมปากหอมคอนะ เป็นการแปลคร่าวๆนะคะ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้นะที่นี้ด้วย ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยอีกครั้ง แล้วเราไปลุ้นกันต่อที่ Challenger Cup ปลายเดือนนี้นะคะ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพจ Facebook Sport Thailand เอาไว้พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ